ทีมไหนสนใจบ้างครับโอ้ทางเบรนท์ฟอร์ดครับผึ้งน้อยขอ 30-40 ล้านปอนด์ค่าตัวของไอแวนโทนี่นะจ๊ะอันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดจาก Sky Sport นะครับบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดวางค่าตัวของไอแวนโทนี่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์นะครับ หัวหอกวัย 28 ปีคนนี้พ้นโทษแบนจากข้อหาเล่นพนันนะครับก่อนจะสร้างผลงานส่วนตัวที่ดีอีกครั้งซึ่งทางไอแวนโทนี่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วล่าสุดครับรายงานก็บอกว่ากองหน้าวัย 28 ปีอย่างไอแวนโทนี่มีแนวโน้มสูงเลยที่มองหาสโมสรใหม่หลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งทางของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดรู้ดีในส่วนนี้ครับและได้เตรียมตั้งราคาปล่อยตัวเนี่ยประมาณ 30-40 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้เวสต์แฮมได้ลองสอบถามเบรนท์ฟอร์ดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของไอแวนโทนี่แต่ปัจจุบันครับเวสต์แฮมยังไม่ได้ยกระดับอย่างจริงจัง ในรายงานบอกว่าหลายสโมสรจากเวทีพรีเมียร์ลีกครับให้ความสนใจไอแวนโทนี่เป็นอย่างมากนะโดยเฉพาะอาร์เซนอลกับเชลซีที่เตรียมติดตามสถานการณ์นักเตะอย่างใกล้ชิด สัญญาของไอแวนโทนี่กับเบรนท์ฟอร์ดมีจนถึงกลางปี 2025 เท่านั้นครับส่งผลให้ผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดเองไม่มีทางเลือกต้องขายออกจากสโมสรเพื่อนำเงินมาหาตัวแทนในระยะยาวต่อไปนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับนักเตะรายนี้ครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่กำลังจะเนื้อหอมเป็นอย่างมากเลยครับหลายทีมให้การจับจ้องยิ่งฟอร์มส่วนตัวเนี่ยโอ้โหยกระดับขึ้นเป็นกองหน้าระดับท็อปได้เลย รูปร่างอะไรต่างๆดีไปหมดนะครับสำหรับไอแวนโทนี่ครับทีมไหนเหมาะกับทีมไหนครับอาร์เซนอลดีไหมเชลซีดีหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นทีมใหญ่ทีมอื่นนะครับ ชุกลกรรมมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของไอแวนโทนี่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม